แม่ได้ป้าย อันนี้พิเศษไหมนี่สวยๆนี่
ติดให้
นี่ครับ สองอันครับผม อันนี้ สูตรของทางร้านเลยเนาะ
ครับผม
แบบของทางร้านเลยครับ
ที่อื่นสองพันกว่า
นี่นะ
ครับ
โอ้ ดีครับ ที่อื่นบอกว่าสองพันกว่านะครับ อันนี้ อันนี้ตัวละพันเจ็ดใช่ไหม
ผมโดนได้พี่ครับผม
ลดอีกเอา ขอบคุณเฮียด้วยครับ ลดให้อีกเป็นพันหกครับผม นี่ แม่สวยสวยสวย
ป้ายเอาไปแล้วน็อตพี่น็อต
ป้ายเอาไปแล้ว
ยิงน็อตใส่เลยเด้อพี่เด้อ
แล้ว มีน็อตแถมไหม
เดี๋ยวหาให้พี่
เออ อ่ะเดี๋ยว ใส่ป้ายเลย ครับ เอ้ย
เอ้ยกว่าบวย
มาแล้วครับขาตั้งป้ายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูป้ายนะครับ
<laughs> เรียบร้อยแล้ว
<laughs> มาสั่งขา ก็เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่า
เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์
ป้าย
เสี่ยนุ้ย
ป้ายชื่อหัวรถบรรทุกใช่ไหม
ใช่ครับใช่
นี่ครับ ทางร้าน ทีทีเอ็นก็ทำเอง ออกแบบเองครับไม่มีใครเหมือนแน่นอนครับ
ทำเอง
โอ้โหสวยครับผมสวย ราคาก็ไม่แพงครับผมราคาไม่แพง ราคาสั่งซื้ออยู่ที่เท่าไหร่ครับ
พันเจ็ด
พันเจ็ดเนาะพันเจ็ดนะครับ
ครับ
ตัวนี้พันเจ็ด
อันละพันเจ็ดป้ายอันละ
สนใจยังไงก็
พันเก้าป้ายพร้อมเขียน
อ๋อก็คือว่าป้ายตัวนี้พันเก้าเนาะ
ใช่
ส่วนส่วน
ค่าป้ายต่าง
ไอ้ ขาขานี่พันเจ็ดนะครับ ก็สนใจเอาไปใส่รถบรรทุกของท่านนะครับก็ ติดต่อสอบถามได้เลยเนาะ
ครับ
ที่นี่ สั่ง สั่งตามออเดอร์เนาะ
ทำตามออเดอร์มันทำไม่ทัน
ครับผม ทำไม่ทันทำไม่ทันนะครับ
<laughs> ครับ
เพราะว่าชื่อเนี่ยต้องแจ้งก่อนเพราะว่าจะได้
ใช่
อันนี้เขาเขียนเองหรือว่าใช้เอ่อ
ไม่จ้างจ้างช่างเขาเขียนที่กรุงเทพ
อืมครับครับโอ้
ใช่ จ้างเสร็จเขาก็ส่งมา
ใช่
บ้านเราใครเขียนได้ก็บอกด้วยจะไปจ้าง
อืม
<laughs> ไม่ต้องส่งไปไกล
โอ้โหฝีมือครับฝีมือสีเนี่ยคมเข้มครับผมมองเห็นแต่ไกลครับผมชัดเจนนะครับ ดีครับ
ต้องต้องสมัยก่อนช่างที่เขียนโปรแกรมหนัง
อืมอ๋อใช่
อ่านั่นแหละเขาทำเป็นแน่นอน
อืม
แต่ตอนนี้ไม่รู้เขาหายไปไหนแล้ว
เนาะ โอ้นี่ครับ
ครับเขาทำนี้วาดบางคงวางฝุ่นได้หมดเลย
สวยสวยสวย อ่ะ ยังไงก็ฝากฝากร้านด้วยครับ ทีทีเอ็นอะไหล่แต่งครับผมนี่ตัวนี้มาเอาป้ายไปแล้วเดี๋ยวจะไปติดรถ
ครับผม
เอ่อ รถดำครับไอ้นี่ยิงยิงหัวเลยบอกหรือว่ายังไงพี่
ยิงไปแล้วครับยิงข้างหลังให้
ไอไอตัวน็อตเนี่ยจะยิงที่หัวรถเลยไหม
อ๋อ ผมเจาะไว้อยู่
เรายิง
ที่ต้องทำแป้น
ทำแป้นใช่ไหมแป้นบนหัวรถใช่ไหม
ใช่ครับแป้นที่ หลังคาโครงหลังคา
อืม
แต่ถ้าถอดเอามาเราก็จะทำให้
เออ
ใช่ครับ
ไอแป้นเดิมอ่ะไอตัวราวราวไฟเดิมมันมีอยู่แต่ว่า
กลัวจะไม่ตรงกัน
กลัวจะไม่ตรงกันนะเนาะ
ใช่ครับ
ปกติก็ทำแป้นไหม
ทำครับ ถ้าผมทำโครงผมจะทำแป้นให้ แต่ถ้าลูกค้าไปติดเองต้องลูกค้าต้องไปทำเอง
อืม เขาจะ ไม่ต้องเจาะหัวใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องอย่าไปเจาะเสียรถ
ทำ นั่นแหละ
ใช่ครับต้องเนี่ยเหมือนยึดแต่อย่างนี้
เออ
ผมก็จะทำขายึด
อ๋อถ้า <coughs> คือถ้าชุดนี้ก็จะมีแป้นเนาะ
ใช่
เออเว้ย
แล้วก็จะเชื่อมแป้นนี้ออกมา
อ๋อไว้ข้างบนนะครับ นี่ครับผมเอาหันมาหน่อยหันมาหน่อยเอา นี่ครับจะ คือจะออกมาในรูปแบบลักษณะอย่างนี้นะครับป้าย นี่ครับ เออ มีมีที่เราเห็นอยู่ที่ ที่เราเห็นตัวท็อปอยู่เนาะมันจะมีแป้นด้วยนะครับมีแป้น
ครับ ใช่
ก็สวยเลยครับสวยเลยนะครับ
ถ้าเอาโครงเราด้วยพร้อมขาเราจะทำแป้นให้
อ๋อคือปกติก็คือรถที่ออกมาใหม่ก็สั่งพร้อมโครงเลยเนาะอยากได้สวยๆ
ถูกครับใช่ครับ
นะ
บางคนเขามีโครงอยู่แล้ว เขาก็สั่งแต่ขาแต่แป้นเขาต้องไปทำใหม่
อ่า อ๋อครับ ครับผมอ้าว
อันนี้ใส่ไฟก็สวย
ใส่ไฟใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ผมว่า แม่งงบไปหลายทางเหลือเกินก็เลยแบบ
<laughs>
<coughs> ผสมผสานปนเปกันไปก่อนเดิมที่อยากจะได้ไอ้ราวไอ้ที่ผมทำตอนนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
เออแต่ว่าใส่หมวกมันจะดูสวยกว่า
ใช่ครับ
อืม เอายังไงสนใจป้ายครับโทรมาเบอร์อะไรนะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า
เจ็ดสองสามแปด
เจ็ดสองสามแปดครับอ่าป้ายสวยๆจากร้านทีทีเอ็นบุรีรัมย์ครับผม
ครับผม ใช่ใช่ครับ
นี่ครับ เอาขอบคุณเท่าแก่มากครับขอบคุณมากครับเดินทางกลับแล้วครับผมครับ
ครับขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ